ไกลออกไปจากกรุงย่างกุ้งประเทศพม่าราวหนึ่งชั่วโมงทางทิศตะวันออก ที่หมู่บ้านดะโกงใต้ เป็นที่ตั้งของคลินิกดูแลผู้ป่วย เอช ไอ วี เอดส์ ที่พรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือ NLD ตั้งขึ้น ทันทีที่นางองซานซูจีได้รับอิสรภาพ เธอได้มาเยือนที่นี่เป็นแห่งแรกเพื่อให้กำลังใจผู้ป่วย แต่หลังจากเธอกลับไป หนังสือพิมพ์ของรัฐบาลทหารพม่ารายงานว่า รัฐบาลจะย้ายผู้ป่วยทั้งหมดเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล และไม่อนุญาตให้คลินิกแห่งนี้เปิดทำการต่อด้วยเหตุผลว่าดำเนินงานไม่ถูกสุขลักษณะ พิวพิวตินผู้ดูแลคลินิกแห่งนี้ยอมรับว่าถูกกดดันให้ย้ายผู้ป่วยไปจริง แต่ผู้ป่วยทั้งหมดปฏิเสธการย้ายไปรักษาในโรงพยาบาลของรัฐ ขณะที่คนท้องถิ่นในพม่าต่างบริจาคเงินและสิ่งของช่วยเหลือผู้ป่วยในคลินิกแห่งนี้เพิ่มขึ้นหลังการมาเยือนของนางองซานซูจี เด็กชายวัยเก้าขวบคนนี้พ่อเสียชีวิตแล้ว เขาและแม่ซึ่งติดเชื้อเดินทางไกลมาอาศัยที่คลินิกแห่งนี้เพื่อรับยา เช่นเดียวกันกับผู้ป่วยส่วนใหญ่ที่มาจากหลายๆเมือง พิวพิวตินยืนยันว่าพรรค NLD จำเป็นต้องให้การดูแลด้านสุขภาพกับผู้ป่วย เอช ไอ วี เอดส์ เพราะคนพม่ายังขาดการดูแลและการรณรงค์ป้องกันโรคนี้อย่างมีประสิทธิภาพจากทางการ การแพร่ระบาด เอช ไอ วี เอดส์ ในพม่ามีสาเหตุแตกต่างจากหลายประเทศ นอกจากการติดเชื้อผ่านเพศสัมพันธ์และการใช้สารเสพติด ผู้ป่วยยังติดเชื้อจากการใช้สายน้ำเกลือจากการแพทย์นอกระบบ เพราะระบบสาธารณสุขที่ไม่ทั่วถึงและขาดแคลนงบประมาณ รายงานเรื่อง The Gathering Storm ซึ่งจัดทำโดยวิทยาลัยสาธารณสุขจอห์นฮอปกินส์ ประมาณการว่ารัฐบาลทหารพม่าจัดสรรงบประมาณแผ่นดินในด้านสุขภาพเพียงร้อยละสามเท่านั้น นางองซานซูจีให้สัมภาษณ์ทีวีไทยถึงแนวทางการฟื้นฟูพรรค NLD ว่าจะพยายามทำทุกวิถีทาง โดยเฉพาะการมีกิจกรรมทางมนุษยธรรมและการช่วยเหลือประชาชน ซึ่งเชื่อว่าจะทำให้ได้รับการสนับสนุนจากประชาชนมากขึ้น
And we are expanding our humanitarian activities. As you have probably heard, uh, we have sent a team to Rakhine uh, to help the victims of the Cyclone. And we have uh, other humanitarian projects which we will be um, we, we will be implementing in, in, in a very short time, next month.
แนวทางนี้คือสิ่งที่นางองซานซูจียึดถือมาโดยตลอด เพราะเมื่อครั้งที่เธอได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ก็ได้อุทิศเงินรางวัลทั้งหมด เป็นกองทุนเพื่อสุขภาพและการศึกษาของชาวพม่า จนเป็นที่มาของคลินิกแห่งนี้ และคำประกาศที่นางองซานซูจีได้กล่าวไว้ว่า ถ้าเราควบคุม เอช ไอ วี เอดส์ ได้ เราจะควบคุมอนาคตของพม่าได้ ยังคงเป็นคำขวัญสำคัญของการทำงานของอาสาสมัครในคลินิกแห่งนี้